โอเคนะครับ เดี๋ยวจะให้น้องแอนนะครับมาสาธิตท่าเล่น machine นะครับแบบ shoulder press นะครับ เดี๋ยวให้น้องแอนเข้ามาเล่นเล่นเลยนะครับ ท่าเล่นนะครับ จะจับข้างๆนี้นะครับ นี้ตั้งแขนนะครับให้ตั้งฉากนะครับ มองที่กระจกนะครับเดี๋ยวดันขึ้นให้สุดเลยครับผม โอเค ขึ้นสุดลงสุดนะครับ ศอกจะไม่แทงไปด้านหลังนะครับ จะบิดมาหน้านิดนึงโอเค นั่นแหละครับ ดีมาก โอเค ถ้าเล่น shoulder press นะครับสำหรับ machine ตัวนี้ก็อยู่ประมาณนี้ครับผม โอเคครับท่าต่อไปนะครับในการปรับเบาะเป็นท่า chest press นะครับเราจะใช้มือหนึ่งนะครับ อีกมือนะครับ จับตรงนี้นะครับตัวจับนี้อีกมือหนึ่งดึงครับดึงออกมา แล้วเลื่อนลงมาครับ ให้อยู่ประมาณนี้ อย่างนี้นะครับ แต่ทีนี้ตัวนี้เพื่อปรับให้เหมาะสมสักประมาณ นี้ โอเค โอเค ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวให้น้องแอนนะครับมาสาธิตท่าการเล่น incline chest press นะครับ ท่าก็จะเหมือนการเล่น shoulder เลย แต่ว่าเราจะแค่ปรับเบาะลงกับปรับบาร์ตัวนี้ลงนะครับ เดี๋ยวให้น้องแอนครับดันขึ้นเลย ปึ๊บอย่างนี้ครับ ขึ้นสุดลงสุดครับผม นี่ก็จะเป็นในส่วนของเรื่อง incline นะครับ chest press โอเค อีกท่าหนึ่งนะครับจะเป็นchest press นะครับอาจจะปรับเบาะนะครับราบกับพื้นไปเลยนะครับ อย่าลืมนะครับมืออีกด้านหนึ่งนะครับปรับตรงนี้เลื่อนลง อย่างนี้ครับ ปรับตรงนี้ลงให้สุดเลย ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวให้น้องแอนนะครับ สาธิตในการเล่นนะครับโอเค นอนราบลงไปเลยนะครับวิธีการเล่น กางแขนออกให้ตั้งฉากนะครับหยับตัวขึ้นไปอีกนิดนึงครับ อีกนิดนึง โอเค แล้วทีนี้นะครับให้น้องแอนนะครับ ดันขึ้นมาเลย ดันขึ้นมาสุดเลยครับปั๊บ ลงมา อย่างนี้ครับ โอเคครับสำหรับท่า bench press นะครับ machine ตัวนี้นะครับ ก็อยู่ประมาณนี้ครับผม